หมอครับหลายคนบ่นผมไปหลายฟาร์มผมไปมาเกือบ200ฟาร์มแล้วบ่นมากเลยบอกว่า
ทำไมครับ
ครั้งแรกอะมาละได้ตังค์แต่ครั้งต่อไปอะตามไม่ค่อยจะมาเลย
น่ะ ผมเทียม
อันนี้คือข้อดี
ใช่
ข้อเสียมีไหมครับนี่เกษตรกรมือใหม่ จับสัตว์ไม่เป็นทำยังไงหมอ
มีผมอยู่ไงผมก็
ครับ
ยังสู้อยู่นะ
ครับ
ยังสู้อยู่ก็ ไว้วางใจ
ครับ
ผมก็จะทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่น้องเกษตรกร
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับการผสมเทียมนะครับนะโดยหมอผู้มีประสบการณ์เกือบ30 ปีพี่น้องครับ ข้อดีข้อเสียของการผสมเทียมแล้วก็การจับสัตว์นะฮะ ผมอยากถามต่อไปว่า พี่น้อง ผสมวัวของตัวเองแบบไหนอยู่นะครับ <coughs> วันนี้ผมก็เลย เอาความรู้ตรงนี้มาฝากเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมหมอครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับ
ผมหมอทะระยองแผงภักดีครับอยู่ตำบลตะพงนี่แหละ
ครับผม ครับ
ที่ว่ามาช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
ในตำบลตะพง
ครับ
ที่ว่ามีความทุกข์มีความเดือดร้อน
ครับ
เรื่องการ วัวนี่แหละ
อืม
โรคของวัวโดยทั่วไป
อืม
ผมก็จะช่วย
ครับ
ทุกๆคน ที่
ตำบลอื่นไปไหม
7 อำเภอครับของจังหวัดระยองที่ว่า
7 อำเภอไปได้หมด
หนักๆจริงๆผมก็จะไป
อ๋อ
ที่ว่าเป็นโรคงัวที่ว่าเขารักษาก็ไม่หายผมก็จะไปช่วย
ครับ ครับครับ
โดยไม่หวังที่ว่ามันไกลหรืออะไรผมก็จะไปช่วยมัน
ครับครับ
อยากช่วย
ครับ
โรคของวัวนะ
ครับผมเอาเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ ครับ ครับ
089-227-6975
ครับผม
แต่ผมทำงานตั้งแต่ 7 โมงเช้า
ครับ
ถึงประมาณสัก 5 โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์
อืม โอเคพี่น้องรับทราบ
จะติด ตรงเวลามากเลย
ครับพี่น้องรับทราบครับ ถามก่อนเท้าความนิดนึง หมอเรียนจบอะไรมา
ก็ปริญญาตรีครับ
ครับผมสายไหนครับ
ก็สายนี่แหละสัตวแพทย์เนี่ยสัตวบาลเมื่อก่อนเนี่ยผมมาอยู่กาญจนบุรี
สัตวแพทย์เลย ครับ
แล้วก็ มันก็เจอแต่สิ่งที่ว่าอยากจะเก็บความดีๆแล้วก็มา
ครับ
อยู่ที่ระยองที่ว่ามาช่วยเกษตรกรบ้านเรานี่แหละบ้านที่ระยองเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ช่วยแล้วเป็นความฝันที่ว่ามาช่วยอาชีพที่เรารัก
ครับ
วัวรักควายแล้วก็มาช่วยมันให้มัน มีความสมบูรณ์ไม่อายจังหวัดอื่นเขาแล้วก็
อืม เป็นหมอมากี่ปีแล้ว
เป็นหมอมาเมื่อปี 2535 เป็นหมอครั้งแรก
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้ก็ 29 ปีแล้วครับ
เกือบ30 ปีแล้วพี่น้องโอ้โห
นานนะกว่าจะยืนอยู่วันนี้ได้
เอาจริงๆหลักๆรับทำอะไรบ้างรับรักษาอะไรบ้าง
ทุกอย่างเลยอะไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยไม้จิ้มฟันไม่ว่า
ที่เกี่ยวกับ
จะป่วย
ครับ
แล้วก็ จะทำให้เกิด
ครับ
แล้วก็ทำให้ไม่ให้ทำตายอย่างเดียวนะ
ครับ
ทำให้มีความสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็แนะนำเกษตรกรทุกอย่างไม่เจาะสะพายศูนย์เขา
ครับ
ทำคลอดเรื่องมดลูกอะไรทุกอย่างเลยของวัว
ตีเบอร์
ตีเบอร์ผมไม่ทำ
ทำเล็บ
ทำเล็บทำครับ
ทำเล็บทำ
ใช่
ตีเบอร์อย่างเดียวไม่ทำ
ตีเบอร์ไม่เกี่ยวกับการรักษา
ทำคลอดผสมเทียม
ใช่ครับ
รักษาโรคทั่วไป
รักษาโรคนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะผมต้องมาหนึ่งเลยนะรักษาโรคใช่
ฉีดยา ครับ
รักษาโรคคือหนึ่งเลย
ครับผม
อย่างอื่นที่ทำไอ้ศูนย์เขาอะไรละ ทีหลังเลยครับ
ครับ
เพราะว่า วัวควายป่วยเนี่ยเกษตรกรเดือดร้อนนะ
ครับผม
ไม่นิ่งนอนใจเลยเราต้อง
อืม
ไปให้มันหายก่อนแล้วก็
ครับครับ
มาทำ อีกอย่างอีกหลายๆอย่างที่เราทำเขาในอาชีพเสริมเนี่ย
ครับ ครับผมครับผม
โอเคนะฮะ
วันนี้ผมจะมาขอความรู้เรื่องการผสมเทียม ได้ไหม
ได้การผสมเทียมทำไมครับ
โอเค ทำไมถึงต้องผสมเทียมคำถามแรกครับ
เพราะว่าจะได้มีพ่อพันธุ์สวยๆที่ว่าทัน
อืม
นะพ่อพันธุ์ที่พัฒนาพันธุ์
ครับ
ที่ไม่อายจังหวัดอื่นเขาเราก็จะให้พี่น้องในตำบลตะพงเนี่ย
อืม ครับ
มีพันธุ์วัวสวยๆ
ครับ
แล้วก็ขายได้ราคา
อืม
ไม่อายเขา
ครับ
คือว่ามันก็จะได้เงินเยอะ
ครับ
นะเป็นแบบเนี้ยผมก็เลยทำผสมเทียม
อืม อันนี้คือข้อดี
ใช่
ข้อเสียมีไหมครับ
ข้อเสียก็มีนะเพราะว่าการที่ผสมเทียมบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ วัวเนี่ยมันก็ จะผสมติดยากอะไรเงี้ยแต่
อืม
ต้องมีความสะอาดการที่ผสมเทียม
อืม ครับ
นะ
คำว่าบ่อยๆนี่กี่ครั้ง
ประมาณ5 ครั้ง
5 ครั้งถ้าไม่ติดนี่
มันก็จะ ไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่คือมันก็จะล่าไม่เหมือนของแท้ไง
ครับ ครับผม
แต่ก็ได้5 ครั้งประมาณ 5-6 ครั้งประมาณเนี้ย
อืม อื ม
มันก็
นี่คือข้อเสีย
ใช่
ครับผม แล้วทีนี้เกษตรกรมือใหม่ จับสัตว์ไม่เป็นทำยังไงหมอ
ก็สมมุติว่าเขาจับสัตว์ไม่เป็นหมอก็จะมีสมุดบันทึก
ดูยังไง ครับ ครับผม
ให้สังเกตทุกๆ20 วัน
ครับ
ว่าไอ้รอบนี้ มันเป็นสัตว์จริงไหม
อืม
หมอก็จะ ลงสมุดบัญชีไว้มันต้องลงสมุดบันทึกไว้ว่าไอ้ตัวนี้นะไอ้แดงมันเป็นสัตว์วันที่1 ให้เกษตรกรเนี่ย
ครับ ครับ
จับสัตว์ในวันที่20ว่าเขาเป็นไหม
ครับ
ถ้าเขาไม่เป็นก็เชิญหมอมาล้วงตรวจดูมดลูกก่อน
อืม
ว่า จะ ผสมได้ไหมมดลูกมีความสมบูรณ์ขนาดไหน
อืม ครับ
เนี่ย แล้วก็ เราก็ต้องทำการผสมถ้าล้วงไปแล้ว
อา ครับ
ถ้าไข่มันรีบมันฟอหรือว่าไข่ไม่ผิดปกติผมก็จะไม่ผสมให้เกษตรกร
อืม ครับ ครับ
ก็จะบอกในความจริงเขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ผสมแล้วมันไม่ติด
ครับ
อย่างเงี้ย
อาการวัวเป็นสัดเบื้องต้นสังเกตยังไง
ก็ยืนกระวนกระวายหู
ยืนกระวนกระวายไม่ได้ยืนนิ่งๆใช่ไหม
ใช่ ไม่นิ่งร้องกระวนกระวายแล้วก็มีเมือกไหลใสออกมาแล้วก็โดด
ปีนตัวอื่น
ใช่ปีน
อ่า
กระโดดปีน
ครับ นั่นคือเริ่มอาการเริ่มต้น
ใช่
แล้วอาการเป็นสัดจริงๆคือตอนไหน
ก็เวลาที่ผสม จริงๆแล้วหลังจาก เป็น10 ชั่วโมง6 ถึง 10 ชั่วโมงเราก็
หลังจากที่เขากระวนกระวายยืนนิ่งๆเนี่ยนะ
ใช่ รอให้หอยมันหดก่อนแล้วค่อยผสมไป
อ่ะ ให้เพศเขาหดตัวก่อน
หดนะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไร
<laughs> นะคนระยองก็อย่างนี้แหละ
ครับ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 สำเนียงระยองพี่น้อง หลังจากนั้นวันที่เขาเป็นสัดนับไปอีกกี่ชั่วโมง
วันที่เขาเป็นสัดนับอีกกี่ชั่วโมงก็
ครับ ถึงจะผสมได้
เกษตรกรจะแจ้งหมอเช้าหมอก็มาผสมตอนเย็น
ครับ อืม
เลยประมาณนี้
ประมาณ 12ชั่วโมง
ใช่ประมาณนี้แหละ
แจ้ง6 โมงเช้า6 โมงเย็นหมอมา
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้ว เคยมีข้อมูลไหมครับว่า กี่ชั่วโมงที่ผสมติดแบบเปอร์เซ็นต์สูงๆอ่ะ
ก็หมอก็จะตรวจไข่ก่อน
อ่ะ
แล้วก็จะบอกเกษตรกรว่าเอ้ยตัวนี้ไข่สวยนะ
ครับ
มันอาจจะติดเลยตัวนี้ไข่ไม่สวยนะอาจจะติดยากนิดนึงคุณก็จะบอกความจริงเข้าไปเลย
อืม ไม่ได้ชั่วโมงไม่ได้ fix เท่าไหร่
ใช่
อาจจะ 10 8 ชั่วโมงได้ไหม10
ไม่เท่าไหร่
ชั่วโมง
ได้
12 14 16
หมด ได้หมดได้หมด
ได้หมด
ได้หมด
อยู่ที่ตัวหมอหมอต้องมาล้วงดูรังไข่ก่อน
ต้องเช็คก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็
อ๋อ ครับ
มาเอาผสมน้ำเชื้อฉีดเข้าไปเลย
ครับ
มันไม่ได้
อืม
นะเพราะว่าหมอก็ต้องรับประกัน
ครับ
นะถ้าหมอไม่ทำอย่างนี้
อืม
หมอก็จะขาดทุน
ครับผมครับผม
นะขาดทุนแล้วก็เสียดายน้ำเชื้ออะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะเพิ่มต้นทุนให้แก่เกษตรกรไปอีกอันนี้คือแนวทางประหยัดให้เกษตรกร
ครับ ครับ ตัวหมอเองเนี่ยถ้าไปผสมเนี่ยรับประกันไหม
รับประกันครับ
กี่ครั้งกี่รอบ
ก็รับประกันจนติดอ่ะ
รับประกันจนติดเลยโอ้เยี่ยม
ใช่เพราะว่า บ้านเกิดผมอยู่ที่นี่
อืมครับ
จะทำให้มันโตไม่ใช่ทำให้เขาจม
ครับ อืม
แบบนี้ทำให้ติดทุกตัว
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะบอกเขาไปเลยว่ามันเป็นอะไรถึงไม่ติดอะไรเนี่ยเราก็เพื่อไม่ให้เกษตรกร
อ่า
ขาดทุนเราก็
ครับ
ผสมสัก5 6 ครั้ง7 ครั้งหรือ10 ครั้งบอกว่าเกษตรกรขายนะครับตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องการไม่ติดนะหรือไม่งั้นก็คุณก็เปลี่ยนหมอก็ได้ถาไม่ไว้ใจหมอก็
ครับ ครับผม อืม ครับ ครั้บ อืม
มีแบบเนี้ย
ราคาค่างวด
ยังไงฮะ
ผสมเทียม
มันมีหลายตัวนะมันมีหลายตัวนะมีหลายราคา
คิดยังไง คือหลายราคานี่คือน้ำเชื้อแบบไหน
ก็มีน้ำเชื้อในน้ำเชื้อนอก
อ่า
นะ
ครับ
มันมีหลายราคาตั้งแต่ราคา 1,500 ถึง
อืม
4,500 มีครับ
4,500นี่แยกเพศไหม
มีแยกเพศครับ
4,500นี่คือหลักแยกเพศน้ำเชื้อนอก
แยกเพศครับเชื้อนอก
ครับ
แล้วก็การันตีก็ 75% เนาะ
ถ้าแยกเพศก็ 75%
ใช่
ครับผม
เราต้องบอกให้ละเอียด
ส่วน ในไทยก็ระดับอยู่ที่ประมาณ 1,500 ขึ้นไป
ใช่
แล้วก็รับประกันจนติดเลย
ใช่
โอ้เยี่ยมเลยพี่น้องครับแล้วค่าบริการอื่นๆไม่มี
ไม่มีนะเก็บครั้งแรกครั้งเดียววันที่ผสม
เก็บครั้งแรกครั้งเดียว หมอครับหลายคนบ่นผมไปหลายฟาร์มผมไปมาเกือบ200ฟาร์มแล้วบ่นมากเลยบอกว่า
ทำไมครับ
ครั้งแรกอะมาละได้ตังค์แต่ครั้งต่อไปอะตามไม่ค่อยจะมาเลย
น่ะ มาหมดผมไป
แต่ของหมอนี่มาแน่นอน
มาแน่นอนเลย
ด้วยเกียรติ ด้วยศักดิ์ศรีของชาวระยองไปแน่ๆ
ใช่ใช่
โอเค
ไม่งั้นผมจะยืนทำไม 29ปีแล้วยืนอยู่ได้
ครับผม ใช่ครับไม่อย่างนั้นอยู่ไม่ได้ถึง29 ปีครับผมใช่ครับ
ไม่งั้นผมก็จมแล้ว โอเคโอเค
โอ้โหแล้วค่าทำอย่างอื่นนะฮะอย่างเช่น
ทำอะไรครับ
ทำเขาทำเล็บอย่างเงี้ย
ทำเขานี่ก็ประมาณไม่เกินพันนะ
ไม่เกินพัน
แล้วแต่เขายาวเขาสั้น
ครับ
เราก็จะบอกเกษตรกรว่าไอ้ตัวนี้มันไม่สวยนะ
ครับ
เราไม่ควรทำนะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์
ครับ ครับ
มันไม่สวยอ่ะและเขายาวด้วยถ้าเขายาว
อืม ครับ
ทำแล้วมันไม่สวยอ่ะผมก็บอกเกษตรกรว่าไม่ต้องทำเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์
ครับ อืม อืม
ถ้าตัวไหนสวยทำแล้วสวยขึ้นไปอีก
ครับ
ก็จะเพิ่มราคาหมอก็แนะนำว่า
อืม
ให้ทำ
ครับผม
นะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปก็รักษาก็ง่ายบอกเขา
ครับ แล้วทำเล็บล่ะฮะ
ทำเล็บก็ผมจะทำในตอนเล็บเนี่ย ในกรณีที่วัวเจ็บเท้าเล็บขบอย่างเงี้ยผมจะทำ
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้แต่งเพื่อให้สวยงาม
อืม
ทำเพื่อเป็นการรักษา
กรณีวัวเจ็บขาเดินลำบากถึงทำให้
เจ็บขาเจ็บเท้าอย่างเงี้ยได้แต่ไม่ใช่ว่าไปแต่งอย่างงี้ไม่ได้
ครับผมครับผม อืม ครับ
นะ
และอย่างกรณีเก็บ วัวเจ็บป่วยเราก็รักษาตามอาการ
ใช่ครับ
ครับ ส่วนมากก็จะคิดแต่ค่ายาอื
ใช่ครับบอกเขาเลยบอกว่าถ้ามันมี
ม
ยาตัวไหนที่มันแพงเราก็ต้องแจ้งราคาเกษตรกรก่อน
ครับ ครับ
นะเพื่อว่าไม่ต้องเสียสมองว่าหมอทำไมแพงจังวะ
อืม ครับผม
เราก็แจ้งราคาเขาประมาณราคานี้
ครับ
รักษาไหมครับมันเป็นเนี้ยเป็นแบบนี้แล้วก็เขาก็ยอม
ครับ ครับ
มันก็โอเคนะประมาณ400ถึง600
ครับผม
บาทอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
เราก็ทำ
เอาละครับช่วงสุดท้ายหมอครับฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรชาววัวจังหวัดระยองหน่อยครับผม
ก็ยังมีผมอยู่ไงผมก็
ครับ
ยังสู้อยู่นะ
ครับ
ยังสู้อยู่ก็ ไว้วางใจ
ครับ
ผมก็จะทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่น้องเกษตรกร
ครับผม
นะโอเค
ครับผม
ยังสู้อยู่
ครับ
สักอีกตั้งหนึ่งอ่ะเพราะยังไม่แก่เท่าไหร่เดี๋ยวให้แก่ๆแล้วผมก็ค่อยว่าอีกทีนะโอเคนะครับ
ครับผม ครับผม <laughs> ได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ ได้ชมคลิปนะฮะการผสมเทียม แล้วก็ได้รับความรู้จากหมอผู้มีประสบการณ์เกือบ30 ปีนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องนะฮะไม่มากก็น้อย นะพี่น้องท่านใดมีความสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะฮะ หรืออยากจะโทรถามหมอโดยตรงเลยก็ได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไปเอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ